พูดเกี่ยวกับสามีของเธอ เป้ย ปานวาดพูดแล้วเรื่องสามีป๊อกนิธิหลังอันฟอลโล ไอ จี รูปคู่หายเกลี้ยงเจ้าตัวตอบอย่าง strong ไม่ได้ unfollow แต่บล็อกค่ะเผยครั้งนี้ไม่มีน้ำตาผ่านการคุยกันเรียบร้อยแล้วส่วนสถานะตอนนี้คือ กระแสข่าวลือข่าวเมาส์เป้ย ปานวาดเตียงหักรอบล่าสุดสะพัดวงการบันเทิงหลังจากที่เธออันฟอลโล ไอ จี สามีป๊อกนิธิบุญยรัตกลินพร้อมกับเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นภาพแม่ลูกแทนภาพครอบครัวพร้อมหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุด สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป้ย ปานวาดมาร่วมงานนาฏราชครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกับเปิดใจยอมรับว่าชีวิตคู่มีปัญหาจริงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาพักใหญ่แล้วมันอาจจะไม่ได้รุนแรงอย่างที่เป็นข่าวทุกอย่างมันสามารถคุยกันได้ไปผ่านการพูดคุยกับสามีมาเรียบร้อยแล้วเป็นการคุยกันด้วยดีคือทั้งคุณป๊อปและเอ เป้ยไม่ได้ทะเลาะกันเลยเราเจรจากันได้เราคุยกันด้วยดีสภาพจิตใจตอนนี้เป้ยมีความสุขและแข็งแรงมาก สำหรับประเด็นที่มีผู้หญิงคนหนึ่งไปพูดว่ามีความสัมพันธ์กับสามีเป้ยเจ้าตัวยิ้มหวานพร้อมกับบอกว่าขออนุญาตไม่ตอบค่ะถ้าตอบเดี๋ยวกระทบคนอื่น นักข่าวมีเรื่องบุคคลที่สามมาเกี่ยวเอาเป็นว่ามีบุคคลอื่นอยู่ด้วยไม่ใช่เรื่องเป้ยคนเดียว ส่วนเรื่องสถานะเป้ยขออนุญาตไม่ตอบเธอบอกว่าณตอนนี้ถามว่าทำไมสตรองมันไม่ได้สตรองหรอกค่ะก็ยังมีความรู้สึกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป้ยพยายามจะทำหรือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกตอนนี้โฟกัสเปลี่ยนแล้วหนึ่ง ลูกเพราะโตพอจะรู้เรื่องแล้วสองเป้ยมองว่าเป็นเรื่องภายในบ้านก็จะขอจัดการภายในบ้านแล้วกันค่ะเรื่องบางเรื่องมันละเอียดอ่อนมากๆแล้วคนที่เป้ยแคร์ที่สุดคือลูกอยากให้เขาได้ผลกระทบน้อยมากที่สุดจากเรื่องนี้เป้ยเลือกทุกทางในทางที่ดีที่สุดให้ลูกในฐานะแม่คนหนึ่งจะทำได้ เมื่อถามว่ามีน้ำตาบ้างไหนครั้งนี้เป้ยตอบว่าไม่มีค่ะยิ้มก็มันผ่านมาเยอะมากแล้วเป้ยวันนี้ก็ไม่ใช่เป้ยเมื่อวันก่อนเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วเป้ยเป็นคนเดิมนี่แหละแต่เรียนรู้มากขึ้นค่ะยิ้มส่วนกรณีเลิกติดตาม ไอ จี สามีนั้นเป้ยบอกว่าไม่ได้เลิกติดตามแต่บล็อกกอค่ะและคิดมาดีแล้วเพราะต้องการดูแลจิตใจตัวเองและประเทศความรู้สึกของเราเราเอาจิตใจเป็นสำคัญมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วการบล็อกทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าแปลว่าอะไรคือเราเอาจิตใจเราเป็นหลักค่ะ เป้ยว่ามันเป็นจุดที่ผ่านอะไรมาเยอะเป้ยวันนี้ก็ไม่เหมือนเป้ยเมื่อก่อนก็พูดได้แค่นี้ค่ะ นอกจากนี้เป้ยยังบอกด้วยว่าเธอพร้อมสำหรับ step ต่อไปการก้าวไปข้างหน้าหลังจากนี้ไปหาเงินเลี้ยงลูกหรือขายของอะไรกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป้ยด้วยนะไปหาเงินให้ลูกหัวเราะเป้ยขายอะไรช่วยอุดหนุนเป้ยด้วยนะคะหลังจากนี้เป็นต้นไปเป้ยทำงานเพื่อลูกค่ะ